หมากโบนำทีมเมาส์เบื้องหลังกว่าจะเป็นใต้เงาตะวัน กำลังจะลงจอให้ได้รับชมกันแล้วสำหรับละครดราม่าสุดเข้มข้นอย่างใต้เงาตะวันผลงานของผู้จัดคนเก่ง นกจริยาแอนโฟเน่แห่งบริษัทเมเกอร์เจกรุ๊ปจำกัดที่พร้อมแจ้งเกิดเคมีใหม่ของพระนาง หมาก ปรินสุภารัตน์กับโบเมลดาสุศรีโดยก่อนละครจะออกอากาศหมากโบเลยขอพาแฟนๆไปอุ่นเครื่องความฟินเล่าเบื้องหลัง น่ารักน่าลุ้นในรายการเปิดกองวิก3ออนไลน์กันเป็นน้ำจิ้มก่อน จะสนุกเข้มข้นโหดมันฮาแค่ไหนไปรับชมกันได้ในคลิปด้านล่างเลยและอย่าลืมติดตามชมใต้เงาตะวัน ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 20:30 น.เริ่มตอนแรกวันพุธที่วันที่ 29 มีนาคม 2566 ทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33